สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม ปี สองพัน เอ่อ ยี่สิบหก อ๋อ นี่คือทะเลค่ะ อ่า ก็จะพาทุกท่านมาดู เอ่อ พาทุกท่านมาดูผีทะเลนะคะ เผื่อใครไม่เคยเห็นผีทะเล <laughs> Hello.
Hello. How are you?
I'm okay. How are you? Have a good tour.
Good. Yeah. How about you?
I'm okay. Thank you.
Yeah, looks like you, you play pool, right?
Oh, I, I do a tarot card on a video. Do the script video.
Oh, okay. I see.
Put on YouTube.
Oh, you you live streaming?
No, um, um, I make a video and after that I, I put on a download to YouTube.
Oh, okay. I see. All right, man. Have a good night.
Hi there. Have a good night.
Yeah, you too.
สาธุอ๋อต่างชาตินะคะ ไม่รู้ชาติอะไร น่าจะเป็นแถบเอเชียค่ะ เพราะว่าหน้าตาเขาอาจจะเป็นฮ่องกงก็ได้ คนจีนก็ได้ ฮ่องกงก็ได้ อ่า ไต้หวันก็ได้ ไม่รู้นะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นแนวนั้นนะนะ อืม สิงคโปร์ก็ได้ แต่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยอะ หรืออาจจะ อาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้ อยู่แถวๆ อ่า ยู เอส เอ ก็ได้มั้ง แต่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยอะ แต่เขาพูดได้คนเดียว สองคนนั้นเขาพูดไม่ได้ แฟนเขา แล้วก็ อ่า พ่อเขา อาจจะเป็นพ่อ เป็นน้องสาว แล้วก็เป็นพ่อก็ได้ หรืออาจจะเป็นแฟน แล้วก็พ่อ มาเที่ยวด้วยกันนี่นะ เออ เขาก็ถามมานะ เห็นนะ ก็ทำอะไร โอเค วันนี้เป็นพลังงานของใครดีครับท่านจ๋า อืม พลังงานของใครดี เอ๊ะ รู้สึกยังไงไม่รู้อะ รู้สึกว่าจะได้ผัว <laughs> ปาก ปาก รู้สึกว่าเหมือนจะได้ผัวใหม่เงี้ยเหรอ เอาเร็วๆ อ่ะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ผัวเก่าก็เลิกกันไปแล้วไง ก็เขาไปมีใหม่แล้วเนาะ เราก็ถึงเวลาไง เราก็ต้องแบบมีผัวใหม่บ้าง เออ ใช่ไหมล่ะ เออ ใช่ปะ <laughs> หยอกหยอกค่ะ หยอกค่ะ หยอก I am หยอก พลังงานของใครดีครับท่านจ้า บอกหนูหน่อยครับ บอกเนียงหน่อยครับ สาธุ เป็นพลังงานของใครบ้างนะ เป็นพลังงานของใครบ้างพูดผิด ขออนุญาตพระแม่ธรณีท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทิศทั่วแดน ทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณที่ลูกหลานนึกท่านได้ก็ดี และนึกท่านไม่ได้ก็ดี และพี่ไพ่ทั้งเจ็ดสิบแปดใบ และเทพทั้งยี่สิบสองท่าน เจ้าที่เจ้าทาง เอ่อ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง ขอบารมี ท่าน ขอลูกหลานได้เชื่อมต่อกับท่านด้วยนะคะ สาธุ ขอท่านเปิดทางให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกสิ่งอย่างที่ลูก ทำนายทายทักออกไป เป็นไปตามความสัตย์จริงนะคะ สาธุ ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้าของข้าพเจ้า ขอให้บังเกิด เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์และบารมีให้เกิดเป็น มนต์ขลัง โอม ของความแม่นยำ ให้ข้าพเจ้าได้ connect กับท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณนะคะ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้หนู connect กับท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเคอ้อมเพียง ผู้หญิงผู้ชายดีคะ อ่า มาเด้อ ใครมีพลังงานอะไรที่อยากจะสื่อสารอะไรนะ ขอให้ท่านส่งพลังงานมาที่ อ่า ที่ พี่ไพด้วยเทินครูบาอาจารย์ สาธุ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน ขอให้ท่านเจอคลิปนี้ พลังงานนี้รู้สึกว่าใครจะอยากออกเนาะ มือที่สามไม่เอา ไม่เอา พลังงานลบ ไม่เอา ชิวไป เป็น เป็นรักครั้งใหม่ดีไหม ว่า ผู้หญิงคนนี้รักครั้งใหม่ของเขาอะ เอารัก เออ เอาอย่างนี้ดีกว่าใช่ป่ะ พลังงานบวกเนาะ รักครั้งใหม่ของเขาอะ ว่า คนที่จะเข้ามาเป็น อ่า รักครั้งใหม่ของเขาอะนะ จะเป็นคนอย่างไรแบบไหน ถ้าต้องไปเป็นมือที่สามไม่เอานะเว้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา no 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 กระเด็นกระดอนเด้อ <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่เวลาเปิดไพ่ใช่ปะ ก็ต้องอ่านตามปูนั่นแหละ อะ มา มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นว่า ไพ่เล่าเรื่องวันนี้เราจะได้เกี่ยวกับเรื่องอะไร สาธุ อืม หรือจะเป็น อ่ะ โอเค ก็จะเล่าไปตาม ตามไพ่เล่าเรื่อง แล้วแต่ที่จะเปิดได้นะคะ สาธุ ไม่เอาเหรอคะ ไม่เอา ไม่เอาผัวใหม่เหรอคะ เอาเรื่องอื่นเหรอครับ เอาเรื่องอะไรดีครับท่าน เอาเรื่องอะไรดีคะ ท่านบอกว่าไม่เอานะ ไม่เอา ไม่เอาเรื่อง ไม่เอาเรื่องผัวกับผัวใหม่นะ ไม่เอา เอาเรื่องอื่น โอเค หนูจะอ่านตามไพ่ค่ะ โอมเพียง สาธุ ขอสับอีก อีกรอบหนึ่งนิดนึง สาธุ สิบสองใบครับผม โอมเพียง โอม ครูพโนไม่เกี่ยว โอม นะเมติ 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 โอมเพียง อ้าว ติดมาสองใบครับผม ว้าว อ่ะ ก็อยากออกกันนะ สาม สี่ ห้า หก มืดไหมอ่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าอยากจะเจอผีทะเลอ่ะ ต้องแบบมืดๆนิดนึงค่ะ ถ้าแบบสว่างสว่างผีทะเลเขาจะไม่มาค่ะ ผีทะเล ผี ผีทะเลจะมีสองขาค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีตาซ้ายข้างหนึ่ง มีตาขวาข้างหนึ่ง <laughs> มีหู ผีทะเลก็คือ อ่า คนผีทะเลนะคะ ตอนเป็นคนเขาก็จะเป็นผีทะเล พอตายไปเขาก็จะเป็นผีทะเลเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไว้ผ้าเขาเปียกนะ อืม ขวดน้ำ อ๋อ ใช่แล้วว่าอะไร อ๋อ ข้าวโพด ข้าวโพดต้ม โอเค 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 อุ้ย อุ้ย โอเค เดี๋ยวค่อยจัดการก็ได้ อ่ะ มา ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ อ้าว โอ้โห อ้าว แล้วไง พลังงานของใครเนี่ย สี่ ห้า หก คุณคือใครเหรอคะ เอ๊ะ ดูท่าแล้วเนี่ยจะเป็นมือที่สามว่ะเฮ้ย มือที่สามเหรอคะ เราดูยังไงเราก็ดูเหมือนมือที่สามว่ะเฮ้ย ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อาถามไพ่ท่านดู ท่านเจ้าขา เอ่อ บุคคลผู้นี้เป็นท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ The Empress ผู้หญิงที่จิตใจดี มีเมตตา เป็นลูกรักของพระแม่ธรณี โอเค เป็นลูกรักของพระแม่ธรณี ก็คือเป็นผู้หญิงที่อ่านไพ่ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ผู้หญิงแกร่ง อ่า บุคคลนี้ก็คือเป็นบุคคล เป็นลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นนักอ่านไพ่ มั้ง เพราะเราถามว่าเป็นนักอ่านไพ่ใช่ไหม แต่ไพ่ออกมาเป็นว่า เป็น อ่า สาวชาวบ้านที่สู้ คือเป็นคนที่แบบมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้อื่น มีความเคารพผู้อื่น เป็นคนที่แบบ อ่า มีเมตตา อืม เป็นคนมีเมตตา เป็นคนลึกลับ เป็นคนที่ผ่านโลกมาเยอะแยะมากมาย เป็นลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะนะ บ่แม่นมือ ไม่ใช่ เราว่าไม่ใช่มือที่สามหรอก แต่เราจะถามท่านอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นมือที่สามหรือเปล่าคะ คนที่สำเร็จการงาน คนที่สำเร็จการงาน เป็นมือที่หนึ่งใช่ไหมคะ เป็นคนที่อ่านไพ่ได้ใช่ไหมคะ เดินทาง กำลังเดินทาง ใครกำลังเดินทาง เป็นบุคคลที่จะมีใครบางคนเดินทางมาหาเขาอะนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นโลกทั้งใบของเขา เป็นแม่ของลูก เป็นผู้หญิงที่เก่งที่แกร่งอ่อนน้อมถ่อมตน มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนมีเซนส์ เออ เป็นนักพยากรณ์ก็ได้ อ่า เนี่ยนะ เป็นนักพยากรณ์ คือ โอ้โห ไม่บุดา เป็นผู้หญิงที่แบบเก่ง ดวงชะตาของเขาคือจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชัชวาล เฮ้ย ไม่ได้พูดเล่น อ่านตามไพ่ครับผม เออ เนี่ยนะก็ดูเนื้อไพ่สิ เห็นไหมล่ะ เออ เนี่ยก็เบิ่งดู ไม่ได้หลอก ไม่ได้ตัวนะ ไม่ได้ตัวนะ บ่แม่น อืม อะไรนะ อะไรวะที่ร้องเพลงบ่ตัว เออนะ อะไรวะที่มันร้องเพลงอะ ชื่ออะไรไม่รู้ เป็นลูกรักของพระแม่ธรณี เป็นผู้ เป็นผู้หญิงที่จิตใจดี มีเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่ ประ อ่า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนที่สู้งานเก่งงาน คือโชว์ฝีมือผลงานของเขาด้วยมือของเขาเองอะด้วย อ่า เป็นคนชอบทำบุญทำทานด้วย รัก รักสัตว์ รักเด็ก อืม ใจดีอ่ะ มีความอุดมสมบูรณ์อ่ะ มีความเป็นแม่ มีความเป็นแม่ปกป้องผู้คน คือเป็นแม่ให้กับทุกคนได้ ทั้งโลกใบนี้คือมีอะไรเงี้ยเขาก็คือปรึกษาได้ อืม เป็นทุกสิ่งอย่าง เป็นลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตนี้เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว บนโลกใบนี้ ผ่านทุกสิ่งอย่าง แกร่งทรนง เออ แล้วก็จะมีใครบางคนนะ เออ เป็น แล้วก็เป็นคนที่อึด เออ ถ้า ถ้าไปแบบนี้เราจะตีไปว่า เป็นคนที่อึดก็ได้ หรือจะมีใครเดินทางมาหาเขาก็เป็นได้ อ่า เป็นผู้หญิงที่อึดใช่ไหมคะ อ๋อ จะมีใครเดินทางมาหาเขา อืม เขาเป็นคนที่แบบ อ่า จิตใจดี มีเมตตา ชอบแบบ อ่า ใจดีอ่ะ ใจดี ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปัน ชอบให้ น้ำใจ ชอบให้ แล้วจะมีใครบางคนนั้นเดินทางมาหาเขานะ เดินทางมาหาเขา อืม เราตีได้ว่า สามคนเนี้ยคือบุคคลเดียวกัน เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย คือบุคคลเดียวกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ใครอื่นใคร ไม่ใช่ใครอื่น มือที่สามใช่ไหมคะ ขอย้ำอีกทีนึง อ่า บุคคลในครอบครัว อ่า บุคคลในครอบครัว ไม่ใช่มือที่สามหรอกคุณนั่นแหละ เป็นคุณเอง อืม เป็นคุณน่ะ เป็นคุณน่ะ คุณที่ใครมาเจอคลิปนี้นะ คุณนั่นแหละ เออ น่ะ คนที่แบบ มีจิตสัมผัสอะ สัมผัสที่หกอะ สัมผัสที่หกแรง แล้วถ้ายิ่งปฏิบัตินะ แกเอ้ย แรงมาก แต่ว่าถ้าคนเดี๋ยวกินมังสวิรัติหรือกินเจ โอ้ย กินมังสวิรัติ อาจจะ อ่ะ ถ้ากินเจนะ เธอเอ้ย สัมผัสแบบสัมผัส คือเขาจะจับตัวเราได้เลยอ่ะ อืม เออ นั่นแหละ นั่นแหละ จะมีคนเดินทางมาหานะ ชีวิตครอบครัวก็คือ อ๋อ เป็นคนที่แบบแต่งงานแล้ว เออ เป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว แต่งงานแล้ว เออ นั่นแหละ อืม แต่ก็จะมีคนเดินทางมาหานะ จะมีคนในครอบครัวนะ เดินทางมาหา เอ่อ จะมาขอโทษ อะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละ จะมา อ่า ขอโอกาสอีกครั้ง หรือจะมา อ่า เออ นั่นแหละ ขอโอกาส แล้วก็จะมา อ่า คือจะมาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้คุณน่ะ อาจจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ที่เขามองข้ามอ่ะ ที่เขา อ่า ไม่เคยอ่ะ ไม่เคย ไม่เคยแบบ คือเขามองข้ามคุณนะ เขาไม่เห็นคุณ แต่เขามองเห็นคนอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย ใช่ปะ โดยเฉพาะ อ่า เพื่อนฝูงอะไรเงี้ย อืม เอามาดูเกิดอะไรขึ้น แต่เราดูแล้วนะ เออว่ะ ไพ่เล่าเรื่องนี้ว่ะ คือการงาน การเงินใช่ไหม เขาจะมีแบบความสำเร็จ มี อ่า ชื่อเสียง โอเค โทษที การเงินการงานก็คือ อ่า จะมีกินมีใช้อะนะ คือไม่อดอยากจาก จากการงานที่เขาสร้าง อืม ไม่ได้มาจากครอบครัวนะ เนี่ย ครอบครัว คือครอบครัวน่ะเหรอ การเป็นครอบครัวน่ะเหรอ คือมันตกมรณะไง เคยเป็น เคยเป็นครอบครัวกัน แต่ว่ามัน มันตกมรณะไง เคยเป็นไงใช่ปะ เคยแต่งงาน เคยเป็นครอบครัว แต่มันตกมรณะใช่ปะ การเงินก็คือจะสำเร็จด้วยตัวของเขาเองอะนะ อืม ในกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงอะเหรอ ผู้คนก็จะมองเขาว่าเขาเป็นคนมั่งคั่งนะ เป็นคนที่แบบ อ่า เป็นผู้หญิงที่เก่ง ขยันหาเงิน แล้วก็จะเป็นคนที่แบบมีความร่ำรวย มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ด้วยตัวของเขาเองอะนะ อืม ในสังคมอะนะ เป็นผู้หญิงที่แบบจะคือรวยอะ อืม รวยอะ อ่ะ เออ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบรักเดียวใจเดียว อืม ถ้าแบบ ถ้าเขาแต่งงานใช่ปะ ก็แบบจะเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียว แต่เขาน่ะ เออ ความสุขของเขาก็คือ ความสุขของเขาก็คือเป็น เฮ้ย ไม่ใช่ ความสุข เฮ้ย เหมือนเขาจะได้แต่งงานเลยอะ ผู้หญิงคนนี้เขาจะได้แต่งงานนะ เฮ้ย Queen of Pentacles King of Pentacles เอ้ย ผู้หญิงคนนี้เขาจะได้แต่งงานน่ะ เฮ้ย แก เขาได้แต่งงาน เขาเจอเนื้อคู่เขาแล้ว แต่ทำไม เอ่อ ก็เจอเนื้อคู่เขาแล้วนะ เขาแต่ง อุ๊ย แก เขาจะได้แต่งงานน่ะ ถ้าสี่ไม้เท้าก็คือเนื้อคู่ อ่า เราไม่รู้หรอกคน อืม โอเค คนใหม่คนเดิมเราไม่รู้หรอก อืม อืม โอเค โอเค ชีวิตการแต่งงานของเขาเหรอ โทษที โทษที แต่ดูไปแล้วนะ เขาหันหลังให้กันนะ แล้วก็ผู้ชายน่าจะทำอะไรผิด แล้วก็สุดท้ายก็ได้เลิกรากัน สุดท้ายก็คือผู้ชายก็ได้แค่คิดถึงโหยหา อ่า บุคคลนี้นะ ผู้หญิงคนเนี้ย เออ แค่โหยหา แล้วก็สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว ไม่ ไม่เอา ประมาณเขาบอกว่า ต่อให้เป็นคู่กันใช่ไหม เป็นคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีอะไรก็แล้วแต่ เมื่อ เมื่อที่ผ่านมา แต่เมื่อ สิ่งอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเกิดขึ้นแบบว่าไปมีมือที่สามอะไรก็แล้วแต่ใช่ปะ ก็คือขอตัดจบ ขออยู่คนเดียว เริ่มลังเลแล้ว ไอ้ไพ่ใบที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่ม เริ่มแล้ว แต่ไพ่ก็บอกแล้วว่าเป็นคุณไม่ใช่ ไม่ใช่มือที่สาม เราพยายามจะคิดอะ แต่เดี๋ยวมาดูไพ่ขยายนะคะ ไพ่ขยายก็คือจะได้คำตอบเพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นคู่กันแต่ว่าเขาตัดจบกันเพราะว่าน่าจะมีรักซ้อนนะนะ เออ เหมือน เหมือนผู้หญิงถ้ามีรักซ้อนมีรักใหม่ใช่ไหม เราคิดว่า อ่า มือที่สามนะ อาจจะหลอกเขานะว่าเขาท้อง หรือเขามองว่ามือที่สามอะคือเป็นแม่ของลูก หรืออาจจะท้อง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คู่เขา ไม่ ไม่ใช่แม่ของลูก แล้วก็ไม่ได้ท้อง คือเขาอยู่แค่ผลประโยชน์นะ อ่ะ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ มาดู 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 อ่ะ